สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาพบกับนัทอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะครับ วันนี้นัทก็มาพร้อมกับคอนเทนต์ใหม่ๆ ก็คือ Mobile Gaming Recap ในปี 2021 นะครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ใน genre แรกนะครับ หรือว่าชนิดประเภทเกมแรกนะครับนัทจะพูดถึงเกี่ยวกับเกม Open World RPG หรือ Role Playing Game หรือในภาษาไทยที่เรียกว่าเกมสวมบทบาท หรือว่าเกมเก็บเลเวลหรือว่าเกมแนวผจญภัยนั่นเองนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเกมเก็บเลเวลกับมือถือเนี่ยช่วงแรกๆ ในเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นอะไรที่แอบจะขัดขัดกันอยู่นะครับ แต่มาช่วงหลังๆเนี่ยแล้วก็ยิ่งยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ยคนเราเนี่ยก็เริ่มปรับตัวได้มากขึ้นนะครับ ว่างก็หยิบมือถือมาเก็บเวล ว่างก็หยิบมือถือมาหาของ ซึ่งทำให้เกมแนวเก็บเลเวล Open World หรือ Role Playing ในมือถือเนี่ยมีผู้เล่นสนใจเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่นะครับ บวกกับการพัฒนาของมือถือเนี่ยที่สามารถรองรับกราฟิกได้สวย แทบจะเทียบเท่าหรือมากกว่า PC และคอนโซลณปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับ ก็คงไม่แปลกนะครับที่เราจะได้เห็นเกมเก็บเลเวลหรือว่าเกมแนว Open World เนี่ยเกิดขึ้นใหม่มาเรื่อยๆในแพลตฟอร์มเกมมือถือนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะทำเงินได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดของตัวละครการเก็บเลเวลหรือว่าการขายแบบกาชาพวกไอเทมนั่นเองนะครับ ถ้าจะให้พูดถึง 3 อันดับเกมแนวแบบ RPG หรือเกมแนวเก็บเลเวลนะครับในปี 2021 ของเกมมือถือนะครับ คงจะเป็นเกมอื่นใดไม่ได้เลยนะครับ อันดับ1นะครับในมุมมองของนัทนะก็คือ Genshin นะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปในสมัยแรก ๆ ที่เปิดตัวเมื่อปลายเดือน 9 ปี 2020 เนี่ยถือว่ากระแสตอบรับในวันแรก ๆ เนี่ยมันทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยว่าเนี่ยเกมเนี่ยมันจะน่าเล่นหรือเปล่า ภาพมันดูการ์ตูนไปไหมนะครับ แต่การันตีนะครับ แต่เชื่อได้เลย หลังจากที่ทุกคนได้สัมผัสได้เข้าไปในโลกของเทวัตจริง ๆ นะครับ มันทำให้ถ้าประสบการณ์จากนัทนะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเป็นเดือนๆกันเลยทีเดียวนะครับ คอนเทนต์ที่แบบเปิดออกมานะครับ เพราะถือว่าเกมมือถือที่มีคอนเทนต์แน่นยิ่งกว่าเกมคอมซะอีกนะครับ และตัวละครแต่ละตัวนะครับ มีbackstory ทุกตัวนะครับทำให้กาชาเกมนี้เป็นมากกว่าเกมกาชามือถือ Open World ซะอีกนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับหรือว่าปี 2021 นะ ก็ไม่ได้แผ่วลงไปเลยนะครับ ในเรื่องของเนื้อหาและตัวละครนะครับ แม้อาจจะมีช่วงเว้นว่างจากการห่างหายการอัปเดตไปบ้างในช่วงที่แบบ 1.6 จนถึง 2.0 นะครับ ก็ช่วงหลังเสี่ยวใช่ไหมช่วงประมาณเดือนกุมภานะครับ จนถึงเดือน 6 นะ แต่ก็ถือว่าการอัปเดตใหญ่ครั้งนั้นนะครับ มันเหมือนกับทำให้มิโฮโยนะครับ ทำให้รู้นะครับว่าเนี่ยผู้เล่นเนี่ยห่างหายไปนะครับ ก็เลยทำให้การอัปเดตคอนเทนต์ของ miHoYo เนี่ยได้ทำได้ถี่และเหมือนกับเป็นระยะเวลาที่เหมือนกับรับได้ของผู้เล่นนะครับ ก็คือจะ บอกว่าเกม Genshin Impact เนี่ยเป็นเกมที่ทำ story ได้ดีที่สุดของปี 2021 ได้ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าความเข้มข้นของ 2.0 ที่เข้ามานะครับ ที่แบบเขาเรียกว่าไงที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยรอมานานเกือบปีนะครับ เพราะว่าแต่คือเขาเรียกว่าอะไรนะคอนเทนต์ที่จริงอ่ะมันแบบ มันมีระยะเวลาของมันที่เหมาะสมอยู่แล้วแต่ คือผู้เล่นไง คอนเทนต์มันออกมาเราก็ต้องเล่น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 ใช่ไหมคอนเทนต์ที่แบบมีให้ทำ4-5 เดือนทำเสร็จภายใน 1 เดือนบางคน 1 อาทิตย์ก็เสร็จแล้วนะอดหลับอดนอนนะครับอ่ะแต่คือพอหลังจาก 2.0 นะครับ miHoYo ก็มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับทุกๆ 2 เดือนนะครับประมาณนั้นนะเท่าที่นัทดูแบบ patch นะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับไม่นานเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเกินไปนะครับและยังมีการเพิ่มกิจกรรมเข้ามาให้ผู้เล่นได้เล่นเป็นประจำอีกด้วยนะครับ ทั้งผู้เล่นหน้าเก่าหน้าใหม่หรือว่า Return Player นะครับ แล้วก็เพชรเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกับง่ายมากขึ้นนะครับ และ ไม่อยากจะบอกเลยครับ เมื่อต้นเดือนนะ ต้นเดือนมกรานะปี 2022 นะครับ story ของเวอร์ชัน2.4 เนี่ยถือว่าแบบ สุดจัดมากนะครับแล้วก็ตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ไปเล่นหรือว่า ห่างหายไปนานนะครับ ลองกลับเข้าไปเล่นใน Genshin Impact ได้นะครับ สำหรับเกมที่ 2 ที่นัทจะเลือกมาเป็นของปี 2021 นะครับ จะเป็นเกมที่ชื่อว่า Seven Knights ภาค 2 นะครับ ถ้าพูดถึง Seven Knights เนี่ยทุกคนคงจะอ๋อกันเลยทีเดียวเพราะเป็นเกมมือถือแบบ ที่รุ่นแรก ๆ เลยนะครับแล้วก็เกม Seven Knights เนี่ยถือเป็นเกมที่กระแสแรงมากๆนะครับ ก่อนที่ตัวเกมเนี่ยจะออกซะอีกนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยเป็นเกมภาคต่อของ Seven Knights นะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าแบบ Seven Knights เนี่ยมันดังมากๆ เป็นเกมกาชาแรกๆเลยในเมืองไทยที่แบบในมือถือแล้วก็ในเมืองไทยที่ทำให้เราแบบได้รู้จักเกี่ยวกับเกมแบบกาชานั่นเอง ซึ่ง Seven Knights ภาคแรกเนี่ยจะเป็นเกมแนว Turn Based นะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเออเนี่ยตัวละครเนี่ยผูกพันกับตัวละครตัวละครมีความสามารถและเราอยากได้ตัวละครนั้นๆ มาครอบครองก็เลยต้องจ่ายเงินหรือว่าสุ่มเพื่อให้ได้มาใช้เพชรเพชรที่จ่ายเงินหรือเพชรฟรีก็ตามแต่นะครับ แล้วก็แม้ว่าจะผ่านไปมากกว่า 6 ปีก็ตามนะครับ เกม Seven Knights เนี่ยยังไม่ปิดตัวลงและยังมีกิจกรรมเรื่อยๆนะครับ ยังมีผู้เล่นแบบหน้าเก่าหน้าใหม่เข้าไปแบบเหมือนกับสุ่มกาชาเรื่อยๆนะครับ และด้วยกระแสที่ตอบรับแล้วก็ความฮิตจาก เกมภาคแรกนะครับทำให้ Seven Knights เนี่ยมีภาคต่อก็คือ Seven Knights ภาค 2 นะครับ ด้วยความที่อัปเกรดทุกอย่างนะครับ แบบแทบจะทุกอย่างจริง ๆ เลยจากที่นัทได้ประสัมผัสมานะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือ Seven Knights 1เนี่ยนัดได้สัมผัสมานิดเดียวนะครับ แต่คือภาพมันคนละอย่างกันเลยนะ จากภาพแบบแนวการ์ตูนแนวน่ารักนะครับ มาเป็นแบบแนวสมจริงมากขึ้นนะครับมันก็เลยแบบทำให้มันต่างกันนะครับ แต่มันจะมีความคล้ายคลึงกันอยู่นิดหน่อยก็คือ back story ของตัวละครหรือว่า story ที่เหมือนกับ ต่อมาจากภาคแรกนะครับ แต่ถ้าสมมติคนไม่ได้เล่นภาคแรกก็สามารถที่จะเล่นภาค 2 ต่อได้โดยที่ไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งถ้าสำหรับใครนะครับที่ชอบเสพ storyline จริงๆนะครับ ภาคที่2เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับSeven Knights 2นะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยหลังจากที่นัดได้ไปสัมผัสมาเนี่ยถือว่าโอเคเลยตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ยังมีการแฝงแบบ tutorial แล้วก็ story แล้วก็เหมือนกับเนื้อหาแบบ story setting เข้าไปใน tutorial ด้วยนะครับ ซึ่ง ตัวเกมเนี่ยนอกจากความเปลี่ยนแปลงในเรื่อง story กราฟิกแล้วนะครับ Combat Gameplay เนี่ยยังเปลี่ยนไปจากเดิมอีกด้วยนะครับ Seven Knights ภาคแรกหรือว่า Seven Knights 1เนี่ยก็คือจะเป็นแบบเกมแนว Turn Based นะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นแบบอ่ะ ตาชั้นตาศัตรูอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าสมมติยิ่งเร็วกว่าก็อาจจะยิ่งตีได้เยอะกว่าอะไรเงี้ยครับแนว Turn Based นะแบบแนว Final Fantasy นั่นเอง แต่ Seven Knights 2เนี่ยจะเป็น Action RPG แบบล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าถามนัทนัทจะให้คะแนน gameplay เนี่ยมากกว่าเรื่อง story เนาะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเวลานัทเล่นไปนัทเล่นไปประมาณสัก 10 ชั่วโมงใน Seven Knights 2นะนัทรู้สึกว่า story มันแบบ มันไม่อินขนาดนั้น หรือว่าเพราะมันเป็นเกมมือถือหรือเปล่าอันนี้นะก็ไม่สามารถที่จะบอกได้แต่นัทชอบCombat Gameplay ของ Seven Knights 2 มากกว่านะครับ และสุดท้ายนะครับไม่พูดไม่ได้นะครับ Gacha System เกมนี้นะครับ ให้ จะพูดว่ายังไงนัดให้เกมนี้เป็นเกมเกลือแห่งปีเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เราต้องสุ่มอ่ะสามอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใช่ไหมสุ่มอุปกรณ์ และรวมไปถึงเพชรหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ซึ่งถ้าสมมติอ่ะเราได้เหมือนกับ ตัวละครแดง ตัวละครแบบ legendary มาแล้วเงี้ยแต่ถ้าสมมติชุดไม่ได้สัตว์เลี้ยงไม่ได้ มันก็เก่งอยู่ แต่มันก็อาจจะไม่ได้แบบไปสุดอะไรขนาดนั้นใช่ไหมครับ แต่นะครับแต่ Seven Knights 2เนี่ยมีการเหมือนกับ damage control ได้ดีมากนะครับ แม้ว่าจะระบบกาชา System เนี่ยจะต้องสุ่มถึง 3 ประเภทด้วยกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าแพ็กเกจของเกม Seven Knights 2เนี่ยราคาดีมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็แต่ละแพ็กเกจเหมือน Special Package เนี่ยมันก็จะเหมือนกับมีแถม ในแบบในแพ็กเกจนั้นๆ เติมเท่าไหร่ แล้วมันก็จะเหมือนกับการันตีของแดงนะ อะไรอย่างนี้ถือว่าเป็นมันกับเป็นแพ็กเกจที่เป็น Marketing Package ที่ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ๆ เลยในการแก้ขัดเกี่ยวกับเรื่องกาชา System นะครับ ก็มาถึงเกมสุดท้ายนะครับนัทจะจัดแค่ 3 อันดับนะในเกมแบบเก็บเลเวลหรือเกม Open World นะครับเกมนี้นะครับไม่พูดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเกมคลาสสิกเป็นเกมที่แบบยังไงก็ไม่มีวันตายนะครับ นั่นก็คือเกม Ragnarok นั่นเองนะครับแต่ Ragnarok ในเวอร์ชันปี 2021 นะครับไม่ใช่ ROM นะแต่จะเป็น ROX หรือว่า Ragnarok Next Generation นั่นเองนะครับซึ่ง ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มันทำออกมาได้มันได้โดยส่วนตัวที่นัทได้สัมผัส ROM มา ROM เนี่ยทำมาได้ดีแล้วนะครับ ROX เนี่ยถือว่าทำออกมาเหมือนกับกลบจุดอ่อนแล้วก็กลบเหมือนกับ เขาเรียกว่าแก้ไขในหลายๆจุดที่ ROM แบบพลาดไปนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าระบบอะไรนะระบบ combat ในเกมแล้วก็ภาพนะครับนัทให้ความรู้สึกว่ามันสวยกว่า ROM นะมันเหมือนกับอัปเดตเวอร์ชันมากกว่านะครับแต่มันแบบคนละอย่างกันอะอย่างนี้มากกว่าแต่ เรื่อง in game เนี่ยแบบ combat เรื่องแบบ story เรื่องแบบ quest อะไรต่างๆเนี่ยนัทยกให้ ROX เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็มีระบบอีกระบบหนึ่งนะครับที่นัทรู้สึกว่าผู้พัฒนาเนี่ย เพิ่มเข้ามาและทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เกมนะครับนั่นก็คือระบบ Life Skill ต่างๆนะครับและยังมีเหมือนกับ Daily Quest อีกนะที่ไม่ใช่ว่าแค่แบบเหมือนกับไป quest ป้ายนะครับแต่มันก็คือเหมือนกับรวมว่าทำนู่นทำนี่แล้วก็ได้ของมาด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือจะเหมือนกับเป็น Daily Dungeon นะครับซึ่งทำให้เราได้แบบไป challenge บอสต่างๆแล้วก็เอาของมานะครับซึ่งมันสามารถแบบเล่นได้เรื่อยๆไม่เบื่อนะครับอันนี้โดยส่วนตัวนะซึ่งอันนี้เบื่อไม่เบื่อนี่แล้วแต่ตัวบุคคลนะแต่สำหรับนัทนะครับ แต่ มันมีช่วงหนึ่งนะครับที่แบบ ROX อะตกม้าตายนะครับช่วงที่แบบกำลังพีคๆเลยนะเพราะว่าเหมือนกับพอคนมันเล่นเยอะของมันก็หายากและระบบแบบเหมือนกับ Marketplace มันก็มีตลาดกลางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เราใช้เพชรฟาร์มหรือเพชรซื้อไปแบบเหมือนซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันมีของขาดตลาดนะครับ คือแบบคนหาเงินในเกมแบบอยากได้นู่นได้นี่เขาก็ต้องเหมือนไปฟาร์มมาเพื่อขายแล้วก็ได้เพชรแล้วก็เอาไปใช้อะไรเงี้ยแบบที่จะไม่ได้ไม่ต้องแบบเหมือนกับหาตังค์หรือว่าจะแบบขายเงิน M อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ มันกลับมีคนเหมือนกับดราม่าออกมาว่าเนี่ย GM อยู่ดีเสกของที่แบบเหมือนกับขาดตลาดเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนกับผู้เล่นเนี่ยลดหวบเลยนะครับแต่จะว่ายังไงก็ตามเราไม่รู้ความจริงแท้แน่ชัดว่าเป็นความจริงยังไงแต่ดราม่ากับ Ragnarok มันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับถ้าจะให้นัดโหวตยังไง Ragnarok มือถือในปี 2021 ก็ต้องยกให้ ROX เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Top 3 ในเกมแนวเก็บเลเวลหรือเกมแนว Open World หรือ RPG ในมือถือของปี 2021 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับความคิดเห็นส่วนตัวของนัทล้วนๆแล้วก็อ่านรีวิวมานิดนึงนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็น ที่ต่างกับนัทหรือว่ามีเกมอะไรที่น่าสนใจสามารถที่จะแนะนำนัทได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ก็จะบอกว่า ไม่แปลกใจนะครับที่ list ที่นัทเตรียมมาแบบ Genshin ติดแล้วนะคิดว่า 1 ใน 3 หรือ 1 ใน 5 Genshin น่าจะติดอยู่ในใจของทุกคนนะครับเพราะว่าตั้งแต่ปี 2020 แล้ว 2021 แล้วนะคิดว่าปี 2022 เนี่ย Genshin ก็น่าจะเหมือนกับ มีอนาคตที่สดใส เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าแค่เปิดมาเดือนมกราเนี่ยก็โอ้โหเปิดไป 2.4 ก็แทบจะแบบถล่มทลายแล้วนะครับ แล้วก็บวกกับอาจจะมีการแบบแก้ไขนิดหน่อยเกี่ยวกับเหมือนกับการแจกของรางวัลหรือว่าแจกเหมือนกับของแบบครบรอบกี่ปีหรือเทศกาลอะไรต่างๆ ให้แบบผู้เล่นรู้สึกว่ามันเป็นของที่แบบเป็นกิฟต์เป็นของขวัญจริงๆ อย่างนั้นนะครับนี้ก็โอไมครอนนะครับก็อยากจะให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ ไปไหนก็อย่าลืมใส่มาสนะครับ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ work from home แล้วก็ดูแลตัวเองดูแลคนที่เรารักนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวนัดไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้พอแค่นี้ Take care ครับ บ๊ายบาย